สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่อง Gus fire นะครับ ก็ต้องขอโทษก่อนไว้เลยนะครับว่าผมหายไปนานเพราะว่า เน็ตมันมีปัญหานิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไงดีล่ะ ยังไง หูฟังก็พังอีกนะฮะ ก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับ เพราะว่า ยังไงดี เพื่อเป็นการคำขอโทษนะครับ ก็เลยโหลด ยังไงดีล่ะ PUBG มาเล่นนะฮะ ก็ถึงเครื่องผมจะแบบ ไม่ไหวทุกคน นะครับ ก็ต้องขอโทษนะครับ เพื่อเป็นการขอโทษ ผมเลยโหลด PUBG เล่นนะครับ เล่นแค่ครั้งเดียวละมั้ง อาจจะนะครับ เพราะว่าเครื่องแม่งไม่ไหววะ ที่ห่างหายไปนานก็คือแบบยังไงเน็ตแม่งใช้ไม่ได้เว้ย ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค เพื่อเป็นการคำขอโทษนะครับ คือโอเค งั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ไป โอเค เรามาลงตรงไหนดี จะลงตรงแถวไหนดีเอ่ย อันนี้ผมไม่ได้ใช้หูฟังนะ หูฟังที่ซื้อมาใหม่มันก็ยังไงอะ มันพูดไม่ได้มั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่รู้วิธีใช้มันช่างไม่เหอะ โอเค งั้นเราจะลงตรงไหนแถวๆไหนดี เดี๋ยวนะ ตรงแถวๆไหนดี โอเค ลงตรงนั้นแหละ เสียงเกมอาจจะไม่มีนะครับ เพราะว่าผมปิดเสียงเกมเอาไว้นะฮะ เพราะว่าตอนคืนมันดังแล้วเนาะ ก็ผมอัดตอนคืนประมาณสักประมาณ เกือบตีหนึ่งแล้วมั้ง ช่างเหอะเกือบตีหนึ่งก็เล่นตอนนี้เสร็จก็จบเลยนะ โอเค เราต้องหาบ้านก่อนนะ งั้นไปตอนที่ผมเก็บของเสร็จเลยแล้วกันนะ ไปตัด โอเค ตอนนี้ผมก็เก็บของเสร็จแล้วนะ ก็วันนี้ก็จะรีบตัดต่อนิดนึงนะฮะอุ้ยเฮ้ยคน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  เดี๋ยวแป๊บนะ แป๊บนึง เดี๋ยว โอเคเอานั่นแหละเอาไอเวนเอ้ย ไอเวนเอ้ย เมื่อกี้เผลอกดกระโดด แหมเผลอตลอดเวลาเลยวันนี้ โถ่เอ้ยไอเวน โถ่เอ้ยเมื่อกี้โดนยิงค่ะโอ้ยโดนยิงแล้วอะไรวะ เดี๋ยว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 อุ้ย ไอเวนเอ้ย <coughs> เจ็บคออีกแล้ว อาการเจ็บคอนี่มาบ่อยมากแต่ตอนนี้เริ่มหายนิดหนึ่งหายแล้วแหละ แต่ว่าไงเสลดเข้าคอ เสลดเข้าคอ โอเคตอนนี้เราก็ เอาอันนี้มุมมองที่หนึ่งไม่เอา ปรับมุมมองอื่นสิเดี๋ยวนะ โอเคปรับมุมมองนี้ เราก็จะไปตรงไหนดี เดี๋ยว คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆหน่อยนะ โอเคงั้นผมตัดไปตอนนี้เลยแล้วกันนะที่ผมเดินหารถได้เพราะตอนนี้แม่งเริ่มง่วงแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วตอนนี้ก็จะรีบๆเล่นหน่อยนะครับเพราะว่างานเริ่มง่วงไม่ไหวนะฮะ โอเคตอนนี้ผมก็เดินมาถึงตรงไหนที่อย่างเงี้ยแหละจำไม่ได้แล้ว ก็นี้ก็เริ่มง่วงนิดนึง เริ่มง่วงแล้วตอนนี้ไม่ไหว นะตอนนี้ก็ฝืนทำคลิปไปก่อน พอรีบๆตัดต่อแล้วก็รีบอันนี้เลยโอเคมองลาดราวสิว่ามีใครตามมาไหม เหมือนได้ยินเสียงปืนเลยอ่ะ มันมาจากแถวๆเนี้ย นะ แต่ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะครับเพราะผมไม่ได้ใส่เพราะผมไม่ได้เปิดเสียงมันนี้ไว้ เสียงอันนี้แต่ผมเปิดเอฟเฟกต์ไว้ทุกคนได้ยินป่ะถ้าทุกคนไม่ได้ยินก็ แปลว่านั่นแหละผมลดเสียงในตอนตัดต่อแหละ ครับ ก็ให้มันได้ยินเสียงผมนิดนึงนะฮะให้ชัดเจนขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีหูฟังนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคตอนนี้เรา มาถึงโกดังที่ไหนสักที่หนึ่ง <coughs> กระสุนลูกซอง คลิปนี้อาจจะสั้นนะฮะก็ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอ้ยโดนยิงแล้วทำไมชอบโดนตูนี่เป็นโอ้ย ตายแล้วตายแล้วอย่า โอเค ตอนนี้ก็ รีบไป รีบเล่นให้จบ เริ่มง่วงแล้วไม่ไหวแล้ว เริ่มจะไม่ไหวแล้ว มาฝืน รีบๆก่อนเลย อันนี้ใช่รถป่ะเนี่ย ไม่ใช่รถแฮะ อันไหนรถวะ อันไหนรถนะทุกคน อันนั้นเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว แหมเห็นเป็นฉากหมดเลยเว้ย พอดีว่าง่วงจัด โอเคไป ลุย อย่า แล้วกูจะขับไปไหนดีวะใช่ตามที่ผมมาก่อนนี่วะ โอ้ย ตัวนึงแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย แป๊บนึง จะเดินทำไมวะ ขึ้นรถไปโอเค ไปไปไป รีบไป ถึงที่จุดหมาย นะฮะ หวังว่าผมน่าจะได้ที่หนึ่งละมั้ง หรือไม่อาจจะได้ไม่ได้ที่หนึ่งวะ ก็นะ ถ้าผมได้ที่หนึ่งนี่โอ้โหโคตรเทพแต่ว่าถ้าได้แบบ ที่เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห อันนี้ยากการคาดเดายากมาก เพราะผมลุ้นว่าตัวเองจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะโอ้ย เกือบขับรถชนไม้แล้วโอเคมา ไปไปไป ถ้าผมเล่นไม่ดีตรงไหนก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเล่นไม่ดีจริง นะ โอเคถึงจุดหมายเฮ้ยอะไรอ้าวค้างอ้าวอะไรอ่ะ อ้าว อะไรวะ อ้าวค้าง อ้าวคุณตกรถตาย ไอเวนเอ้ย ตกรถตายโคตรตายอย่างโง่เลย โธ่ โอ้ยตกรถตายอย่างโง่ โห โอ้ยช่างเถอะโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็นะ ตายได้โคตรโง่เลยกู แม่งเอ้ยตายอย่างโง่เลย ตกรถตายไอ้เวน โอเคก็อย่าลืม เหมือนเดิมกดไลค์กดติดตามนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะก็ เวลาออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับ หรือว่าอยู่ในบ้านก็ได้เพื่อความปลอดภัยเพราะโควิดเริ่มหนักนะมั้ง